กุ้ง คนอายุลูกคิดแต่หนอคำป่านนี้ยังไม่สิมากุ้ง มากุ้งเมียวหวะเมียวเมียวหวะเมียวมากุ้ง อืมอืม เริ่มจะชินแล้วอืมอืมอืม ให้จับแล้วค่ะให้จับแล้วค่ะเริ่มให้จับแล้วค่ะ มากุ้ง อืมมากุ้ง มากุ้งให้จับแล้วให้จับแล้วจ้าแต่ว่ายายดอกหนาวด้วยเดี๋ยวสิอยู่ได้โดนว่ามากุ้ง นี่เขาให้จับแล้วมากุ้งอ่ะนี่โอ้ยเตะ มากุ้ง มากุ้ง ไม่ยังหรอมากุ้ง มากุ้ง อีพ่อให้กินข้าวแล้ววะมากุ้ง มากุ้งตีอืออยากอยู่บ้านไหมไปอยู่กับแม่ไหมอืออือให้จับแล้วให้จับแล้วจ้ะให้จับแล้วให้จับแล้ว คุณชายให้จับแล้วคุณชาย ให้จับแล้ว เออโคโค่ให้เตอีอย่างเดี๋ยวแม่จะเปิดตรงนี้ให้อยู่ไปไปเนี่ยโคโค่โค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 ่นี่โคนี่ให้เต เอาละโคละโคละ โคละอีเหรอโคโค่โคโค่ ให้เตอีเหรอ ไปแม่เอาเอาเปิดให้แค่นี้เพราะลมมันแรงมากเลยมากุ้ง อืมเอ็งให้จับแล้วเหรอมาไหนไหนมาแม่จับอีกหน่อยอ้าวกุ้ง เข้าไปก่อน อ่ะข้าวลูกอ่ะข้าว โอ้ยนี่ตนสาดสูเอ้ยผู้ใดก็ได้เด้อ เว้าแล้วเว้าซ้ำเว้าอีกเด้อคันเลี้ยงก็เลี้ยงให้ตายจากกันโลดเด้อเนาะอ๋อ ได้ย่อบุแม่ไม่ทำอะไรหรอกได้ย่อบุ ฮะกินเขานะ โอ้ยตนสันเนาะสู ไปอยู่กับแม่ไหมล่ะเป็นลูกแม่เนาะ ไปไปอยู่ห้องแม่ไหม แม่เปิดไว้เดี๋ยวพ่อใหญ่กระดาษเนี่ยเพราะว่าลมมันแรงมากถ้าพัดมากๆกับบ้านเพียพนะ เอาซ้ำนี่นะมาคุณเดี๋ยวจับอีกท่านมาคุณ เขาให้จับแล้วเออเชียร์มาเซ มีความสุขไหมลูก I love you I love you มากุ้ง แค่นี้ค่ะ bye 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 ว่ะ I love you ว่ะมากุ้ง กุ้ง กินแต่อย่างเดียวเลยมากุ้งค่ะ จะไปเป็นผู้ชายผู้หญิงยายดอกกับท่านโหหัวก็ได้ใบมือเนี่ยละมือแรก ไปไป เออโอเคโอเค bye bye จบแล้วเนาะพอแล้วล่ะ